โอ้ โอ้ย วันนี้น้องไม่อยู่ครับผมครับก็ไม่มีอะไรฟังครับเอายกตู้มาเปิดฟังเพลงเล่นแล้วก็รีวิวให้ลูกค้าฟังครับผมครับนอนตีสามเมื่อคืนนี้สู้ชีวิตมากครับช่วงนี้ครับผมครับวันนี้ก็อยู่กับชุด หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทจากเอกซาวด์นะครับผมครับวันนี้ผมก็มีตู้มาสองตัวครับมานำเสนอครับผมครับตู้สองตัวเนี่ยถึงแม้เราใส่ดอกเหมือนกันครับแต่ก็คนละเสียงคนละแนวนะครับผมครับฝั่งเนี้ยเป็นตู้ bandpass ใครได้ฟังเสียงรถยนต์บ้างครับผมครับเนี่ยนั่นแหละคือสไตล์ตู้ bandpass รถยนต์เนี่ย จะเบสลงลึกปื๊ดปื๊ดเลยเนี่ย bandpass ตัวเนี้ยเปิดเพลง dance ถือว่าได้ดีมากครับผมครับใครอยากฟังแบบแรงๆแข็งๆเนี่ยฝั่งนี้ครับให้พี่เขาเลยครับสำหรับพี่เทอร์โบของเราครับผมครับเทอร์โบสิบห้านิ้วเนี่ยก็ได้สไตล์เสียงที่แข็งๆใครชอบเล่นสดเนี่ย ฝั่งเนี้ยตอบโจทย์มากสำหรับเทอร์โบของเรานะครับตัวนี้ครับผมครับแต่ราคาสองตัวเนี่ยจะแตกต่างกันครับผมครับตู้กลางเหมือนกันจริงตู้เทอร์โบ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านตู้ bandpass หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านต่างกันแค่ หนึ่งพัน บาททำไมต่างกันครับผมครับตู้สิบห้านิ้วเหมือนกัน เทอร์โบสิบห้านิ้วใช้ไม้เยอะกว่าแล้วก็ยาวกว่าลึกกว่า bandpass ใบเล็กกว่าครับราคาถูกถูกกว่านั่นเองครับผมเสียงกลางอย่างตัวเนี้ย หกจุดห้า นิ้วใครที่ชอบแบบสไตล์แบบแข็งๆนะครับและก็แนะนำตัวนี้เสียงกลางดอกรถยนต์ของเราคอลัมน์ หกจุดห้า นิ้วสามดอกแหลมอีกหนึ่งดอกของเราครับได้ไปด้วยสองใบครับผมครับราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านทีนี้ power mix เราครับผมครับ นี่ power mix เป็นตัวง่ายๆครับผมสำหรับใครที่อยากใช้งานง่ายๆครับแค่ต่อสายลำโพงของเราครับผมครับนี่เข้าไปข้างหลังก็สามารถใช้งานได้แล้วครับถือว่าง่ายมากสำหรับ power mix ตัวนี้นะครับผมครับใน power mix ตัวนี้ก็มีครบทุกอย่างครับ Bluetooth อี คิว Effect ถือว่ามาครบครับผมแต่ละช่องเบสกลางแหลมได้หมดครับและที่สำคัญครับบลูทูธครับปรับเสียงได้ด้วยครับผมครับบางตัวเนี่ยบลูทูธปรับเสียงไม่ได้ครับแค่เปิดผ่านเฉยๆครับแต่ตัวเนี้ยถือว่าพัฒนาปรับเสียงได้ด้วยแล้วก็ mix ตัวนี้รุ่นใหม่แต่ผมยังได้ราคาเดิมครับเสียงดีมากการดีไซน์ออกแบบก็ดีเสียงเนี่ยอ้วนท้วนสมบูรณ์เบสลึกกลางใส เสียงกลางโป่งดีมากชอบผมก็เลยเอา power mix ตัวนี้มาขายเลยครับเพราะว่าผมชอบแนวเสียงมันครับผมครับดีไซน์ออกแบบไหมครับด้านข้างเนี่ยทันสมัยมากขึ้นมีความสวยงามมากขึ้นนั่นเองครับปุ่ม mute เห็นได้ชัดครับผมครับกดเขียวดังกดออกคือไม่ดังครับผมปุ่ม mute ถือว่ามาได้ชัดมากครับผมครับ
ไอ้ใส่เสียปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของหาอยู่สุดแค่ข้าวกระเพราข้างทางอีแม่ก็พายางตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ขี่รถทางหมุนพ่อแม่ให้ กับ หัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังได้จังไปสร้างสู่เอาอายย่านแต่เจ้า สิบ่ฮักว่าผู้ชาย
เป็นไงครับอีกหนึ่งชุดที่ผมแนะนำโอ้โหเห็นไหมครับสองชุดสองแบบชอบสไตล์นุ่มลึกตู้แบรนด์พลัสราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านพร้อมสกลางพร้อมชุดนะครับผมไม่ใช่แค่ตู้แบรนด์พลัสนะครับผมครับชุดฝั่งนี้ใครต้องการเบสแข็งๆแน่นๆเนี่ย ก็แนะนำฝั่งนี้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมขอตัวครับพักผ่อนครับ